ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
โอ้โหสวยงามมาก
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง
เรียงหน้ากระดานเลยนะคะ
อุ้มบุญแฟมิลี่ นี่ค่ะลูกสาว ลูกสาวค่ะ ลูกสาว
อืมกินอยู่พี่ไหมครับยามน้องมานี่ไหม เฮ้ เอา
ย้อนแสงค่ะพี่น้องย้อนแสงตรงท้ายช่วงนี้
เอา
แสงสันบ่ได้
มาแม่อันโทรศัพท์ข่อยติ
จ้า
จ้าขอขอบคุณคุณพี่เกสรมากๆนะคะสำหรับอั่งเปาน้องๆนะคะ
ตามเลยแม่เออ
ทั้งหมด สิบแปด เชือกนะคะ และก็มีของคุณตาพริกด้วย ขอบคุณค่ะ เอาเลิศละ โอ้โหเอาลูกเอานี่ก้อนเอา
กำลังกินกำลังกินเขาเอา
ก่อนจะเลิกเรียนนะคะเนี่ย
เอาให้คนเลยอ่ะ
เอานายขอบคุณเพื่อนลูกเดี๋ยวแม่เดี๋ยว
ของ ของบ้านน้องดาวสามเชือกนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวอันนี้คุณแม่อันขอบคุณนะครับ เอฟ ซี สำหรับวันนี้นะครับ ก็รุ่ล่วงร่วมด้วยช่วยกันรุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับ ขอบุญกุศลท่านในคำในครั้งนี้ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ อยู่คู่กับเด็กแก๊งของเรานะครับ ผม ขอบพระคุณครับ
อ้าวปีใหม่จะไม่ตาย เอาไปพ่อ
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนเด็กๆหลายๆเชือกนะครับขอบคุณน้ำใจ เอฟ ซี ที่มีให้เราทุกๆวันนะครับขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับเจริญนะครับขอบคุณครับ
ได้เวลาเลิกเรียนแล้วค่ะ เลิกเรียนแล้ว
ครับเตรียมน้ำ เอฟ ซี ใจดีมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรง มันแจ๋วเลย ปีค่อยสู่มันแจ๋วกินไหล
มานี่มานี่มานี่
กินด้วย กินด้วย
อืม นี่ค่ะ ลูกสาว ดอกไม้บ่ขาดค่ะ ดอกไม้เจ้าขึ้นหนัก ดอกใหญ่แท้นอ
ผู้หนึ่งกินร้อยผู้หนึ่งกินอันนั้นมันแจ๋ว
นะคะเพื่อนๆเขากินจะหมดแล้ว แต่สาวอุ้มบุญยังเหลือเยอะอยู่เลยค่ะ ยังเหลือเยอะ ยังเหลือเยอะ
เฮ้ยโอ้ยไปย่างนอกจะได้ล่ะนั่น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 
เออพี่ปีมาช่วยแล้วค่ะพี่ปีมาช่วย เอาช่วยกัน ช่วยกัน
ไปหาพี่ปีน้องอุ้มอีกแล้วบอกอุ้มบุญกินสาเดี๋ยวพี่ซอยเองอะ
พี่ปีช่วย พี่ปีช่วย อ้าว
ช้าเดี๋ยวพี่ปีช่วย
อักเติมกันแตงหน่วยใหญ่ดีแท้
กินด้วยกันเพราะว่าเรานามสกุลเดียวกัน
ถนอมบ่ต้องแก้มากอะไรบ่เป็นหยังดอก
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจ
เอาไว้นั่นละบ่เป็นบ่เป็นหยังบ่ต้องแก้มากอะไรดอก
อุ้มบุญบอก
บ่ต้องบ่ต้องเอามาบ่ต้องเอามาบ่ต้องเอามา
เออพี่ปีบอก แซ่บหลายแซ่บหลายกินกับน้องอุ้มนี่นะคะ
ให้นักกีฬาเขาไปก่อน
นักกีฬาไปก่อนลูกนักกีฬาไปก่อน
นักกีฬาก็เตรียมพร้อมออกสตาร์ทแล้วได้เลย
นักกีฬาเขาเห็นเขาห่อกล้วยมาแต่เพื่ออย่างไงตัว โอ้ย
ของพี่โชคเดี๋ยวให้กับแม่ก็ได้ค่ะเอาของคุณตา
เด้อ
ไป
พริก เพิ่มรางวัล
เพื่อนเพื่อนเริ่มจะหมดแต่อุ้มบุญยังเหลือ
รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยม
เดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะอ้วนนะ
จากคุณเกสรค่ะ
มือแรงเราไปซ้อมอีกเด้อหายายไปกดเตะบอล
ก็เลยดูแลน้องดีๆ
รางวัลเพียงก่อนตุ๊กตาทองครับตุ๊กตาทอง
เอ๊ะ
ดันประตูเนาะ
เอ๊ะ
เออดันประตู
ไป
เอาอันแม่บุญโชค
เนี่ยมันเดี๋ยวไม่พอเลยเลี้ยงมือมัน
อัน
สู่เขายังไงอยู่
เออจุกกันอยู่นั่นล่ะเออ
ของพี่รุนเหรอเรียบร้อยแล้ว
แล้ว
อ่า อ่า
นี่ครอบครัวครอบครัวจอมป่วน
อุตส่าห์ไปซ้อมอย่างดีเด้
วันนี้ครอบครัวจอมป่วนจะกลับก่อนนะคะจะกลับก่อน
เดี๋ยวขอบคุณพร้อมกันเลยเด้อเดี๋ยวผมแจกแถวเด้อ
เก็บปะลูก
มา
ตะเจ๊กตะเจ๊กเดี๋ยวผมไปเด้อเดี๋ยวขอบคุณพร้อมกันเลย
พี่น้องเก็บปะ เออ
ไปเขาว่าขอบคุณกันครับขอบคุณกันครับก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว
เห็นไหม
ขอบคุณครับ
ไอ้ซานขอบคุณพร้อมกัน
เอ้ยเอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับตั้งนาน
เอา แม่อันแม่อันยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เออจะได้มองกล้องจะได้เห็นพร้อมๆกันเลยสวัสดีพร้อมๆกันเลยวันนี้แม่เห็นไหมเห็นมุมนู้นไหม
โอเคเดี๋ยวแม่ชี้ให้ เห็นค่ะเห็นเห็น
อ่าอ่าบังบังเอาเอาขอบคุณพร้อมกันแล้วนักเรียนแล้ว
ใจ ครับ
ขอบคุณครับโอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบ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 าย
ไปไปไปก่อนไป พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ
เอฟซีเซลลืมหนูได้ไงแก้วตา อุ้ยแม่ลืมมิหลีแก้วตา
เก็บ
เอาไปก่อนหมูเลย
เอาไปเก็บไว้ก่อนครับ
บ่ลืมบ่ลืม
ไปก่อนหมูเลย เราไปก่อนหมู
กินแล้วก็ต้องเก็บครับ
เดี๋ยววันนี้ให้ให้น้องแก้วตา
วันนี้แก้วตาจะกลับก่อนนะคะจะกลับก่อนเพื่อนแก้วตาไม่ได้แล้ว
เป็นเป็นเป็นแถวหน้าไปก่อนนะคะวันนี้น้องแก้วตาเป็นแถวหน้าไปก่อน
เมื่อวานนี้ป่วนมากเลย
โอ้พี่อันพี่แขกบอกว่ารถพ่วงไปก่อนเลยมาสันว่า
ไปแล้วนะคะรถพ่วงเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว
หนูดีดขนาดนี้ลืมหนูได้ไงมาสัน
วันนี้เราจะให้รถพ่วงไปก่อน
เดี๋ยวให้รถพ่วงไปก่อนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจมากๆนะคะสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าจะได้ส่งพี่บุญโชคกลับบ้านนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรับน้องมาใหม่เพื่อให้น้องมาอยู่กับเพื่อนๆรู้สึกว่าน้องจะ
อย่าลืมนะครับวันนี้ใช่ครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์พ่อดาวด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ากลับแล้วอย่ากลับแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ไม่เด็ดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไม่ทันมีเงินดอกว่าไปซื้อ
ดูบรรยากาศค่ะ บรรยากาศน้องๆ
จะดันมาหาข่อย
ต้องรอต้องรอแก้วตากลับก่อนนะคะ ต้องรอแก้วตากลับก่อนค่ะนี่ รอก่อนค่ะ รอก่อน
ไปตำโชว์ ให้ให้น้องแก้วไปก้อนก็ได้
ต้องให้น้องแก้วไปก่อนค่ะ
เออเท่เลยนี่ของแป้งกับบัตร
เงินล้านนี่ละก็จะได้ไปเฮ็ดเงินตัวนี้ละ
เดี๋ยวให้ บอกคนที่ล่อให้รถพ่วงออกก่อนทุกสาย ตาลิส เขา เอฟ ซี เพิ่นแซ่พ่อรุนเตรียมพร้อมหรือยังวะฉันมา
แม็ก ได้ได้
ทำนี่ละ
เดี๋ยวจีได้ลูกเดี๋ยวจีได้
อ่ะ bye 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 bye
ส่งแก้วตาน่ะเบิ่ง
ดูบรรยากาศ บรรยากาศส่งน้องแก้วตานะคะ
จอมแก่น
ไปแล้วเอาไปแล้ว เออไป
แม่นดอกหมู่บ้านมุกเขาไปหมดแล้ว
คอเออคออยู่น้ำกลนมูคอกันเลยห้อง
อยู่หลังเพื่อนเนาะ
แถวนาแถวนาเลย ระวังงูหลังไปพักแก้วตาเลย
<laughs> ออกแล้วค่ะ
ไปน้ำกลนลูกอยู่ฝั่งแก้ก็ได้
ออกเดินทางแล้ว นี่สาวมีตังเออนี่ค่ะ มีตังค่ะ มีตัง
เออก็จะส่งแก้วตากับบ้านมื้อนี้
มีตังมีตัง
บ้านส่งพี่บุญโชคมื้อนี้ส่ง
เดี๋ยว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  ตัง ถอยถอย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เมื่อบ้านแล้วค่ะ เมื่อบ้าน ไปแล้วค่ะ มีตัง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  มีตังมีตัง <laughs> โอ้ย ขี่ดื้อแห้งค่ะ ขี่ดื้อแห้ง
มักผู้เบา
รถเพิ่นรถเพิ่นรถเพิ่นรอรถ ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน นี่ค่ะ ได้เวลาเลิกกับงานกลับบ้านแล้วค่ะ เลิกงานกลับบ้านแล้วน้องๆ <laughs> ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านมีตังค์นั่นดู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  ไปแล้วหยอกพี่หลุง มาเยอะมาเยอะ บรรยากาศน้องๆส่งน้องๆกลับบ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้ เด็กๆกลับบ้านค่ะ ตังเอ้ยตังมาบ้านมาบ้านเร็ว
เรียงแถวเรียงแถวนักเรียนห้ามแตกแถวคุณครูใหญ่
เริ่มออกไปแล้วหนึ่งเชือก
แถวแล้วแยกแถวแล้ว นิคมซอยแรกครับ
สาวอุ้มมาแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว ตังเอ้ยตัง <laughs> ความวุ่นวายค่ะกับปุ๊กเขาเหาะแม่ไพ่ มุนสาเลย ตังตังไปเลย ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว ลูกสาว พูนค่ะ เพื่อนๆก็กลับกันหมดแล้วผุนมีตังเอ้ยตัง กิ๊ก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 ไปแล้วพุ่นค่ะ มวนหลายมวนกับพี่หลงไปแล้วพุ่น ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ที่ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ทางช่อง พังอุ้มบุญและก็ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่กันหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ